ทีมงานจากบริษัทแกรมมี่โกลด์นะคะพร้อมด้วยอ๊อฟ ศุภณัฐได้เดินทางมาบันทึกเทปรายการ CR ชาชาชา Special ที่บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัด พร้อมกับโปรโมทอัลบั้มเพลงชุดใหม่ค่ะ ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาอ๊อฟ ศุภณัฐพร้อมด้วยทีมงานจากบริษัทแกรมมี่โกลด์ได้เดินทางมาที่บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัด เพื่อมาเยี่ยมแฟนเพลงชาวจันทบุรี พร้อมโปรโมทอัลบั้มเพลงเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่า ซึ่งเป็นผลงานเพลงอัลบั้มชุดแรกที่อ๊อฟได้หันมาทำงานร่วมกับแกรมมี่โกลด์และเป็นเพลงที่ใช้ในการเปิดตัวในอัลบั้มใหม่นี้ด้วย ซึ่งในโอกาสเดียวกันนี้อ๊อฟ ศุภณัฐก็ยังได้ร่วมบันทึกเทปรายการ CR ชาชาชา Special ซึ่งจะทำการออกอากาศทางรายการที่ 12 ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2554 เวลา 21 นาฬิกาด้วย เพื่อร่วมพูดคุยถึงการเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีในครั้งนี้ พร้อมกับฝากผลงานเพลงชุดล่าสุด ซึ่งก่อนที่จะจบรายการอ๊อฟ ศุภณัฐยังได้โชว์พลังลูกคอร้องเพลงสดๆให้กับแฟนเพลงได้ฟังอีกด้วย
สวัสดีครับ ผมอ๊อฟศุภณัฐนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆ CTV ทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้อ๊อฟไม่ได้มาตัวเปล่าครับ มากับอัลบั้มครับผมอยากจะมาฝากทุกๆคนเอาไว้นะครับ กับอัลบั้มใหม่ที่มีชื่อว่าเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ MV อะไรเสร็จหมดแล้วครับผมซึ่งวางแผงแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้ง CD VCD แล้วก็ DVD คาราโอเกะนะครับยังไงขอฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนอัลบั้มแท้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะมีเพลงเอาไว้เก็บเอาไว้ในมือถือนะครับ ดาวน์โหลดกันเข้ามาได้เลยครับ ที่ดอกจัน 1237049 ครับ
และนอกจากนี้ทางด้านนักร้องสาวแก้วฟ้าภาวิรุณ ศิลปินสาวสายเลือดลิเกสังกัดบริษัทมนทิชามิวสิกจำกัด ที่มีเสน่ห์ทั้งรูปและเสียง ก็ยังได้ร่วมบันทึกเทปรายการ CR ชาชาชา Special เช่นกัน โดยได้นำอัลบั้มเพลงชุดที่ 3 ซึ่งเป็นผลงานล่าสุดในชื่อชุดแช่งให้รวยมาฝากแฟนเพลงชาวจังหวัดจันทบุรี และรายการ CR ชาชาชาซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามการสัมภาษณ์พร้อมผลงานเพลงที่นักร้องสาวแก้วฟ้าภาวิรุณได้นำมาฝากในรายการ CR ชาชาชาซึ่งจะออกอากาศในคืนวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมนี้ในเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
จริงๆแล้วมาจังหวัดจันทบุรีนี้บ่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าก่อนหน้านั้นก็เคยมาแสดงลิเกที่นี่ด้วยค่ะค่ะแก้วฟ้าภาวิรุณนะคะก็ขอฝากผลงานเอาไว้ด้วยนะคะอัลบั้มแช่งให้รวยชุดนี้นะคะก็เป็นอัลบั้มที่เราตั้งใจทำงานกันมากขึ้นเยอะๆเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์มาร์คใบเตยนะคะแล้วก็อาจารย์ไพโรจน์แก้วมงคลนะคะเป็นผู้ประพันธ์เนื้อร้องทำนองให้ด้วยเป็นเพลงที่สนุกสนานฟังแล้วเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องมีรอยยิ้มแน่นอนค่ะ